G15CF คอมพิวเตอร์สำเร็จรูปสเปคสุดแรง i7 12700F การ์ดจอ RTX 3070 ในราคาเทียบเท่าได้กับประกอบเองแต่ได้ประกัน On-Site Service อีกด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันได้เลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อิลุนนะครับ นี่คือคอมสำเร็จรูปจาก ASUS ROG ในรุ่นใหม่นะครับ รุ่น G15CF โมเดลนี้น่าสนใจมาก ๆ ตรงที่มาพร้อมกับ CPU อย่าง Intel Core i7 Gen 12 อยู่ด้านในนะครับ เป็น i7 12700F นะครับ แบบ 12 Core 20 Thread นะครับ เป็นแบบ Hybrid Core นะ ซึ่งก็มี 8P Core และ 4E Core นั่นเองนะครับ เทคโนโลยีใหม่ตัวนี้ดีมาก ๆ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการเอาไปใช้ตัดต่อการสตรีมเกมและการทำงานเลยนะครับ พ่วงมาด้วยการ์ดจอ RTX 3070 ตัวแรงใส่อยู่ในเจ้าเครื่องนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวการ์ดถ้าเห็นกันนะครับ เป็นการ์ดที่หน้าตาเหมือนกับตัวที่เอามาขายแยกเลยนะ ใส่อยู่ในเครื่องนะครับ ตัวแรมเป็นแรม 16 GB นะครับ bus 3,200 เมกะเฮิรตซ์อยู่ด้านในเช่นกัน เมนบอร์ดเขาใช้เป็น B660 พร้อมกับ Wi-Fi และ Bluetooth ในตัว โดยตัวเคสนะครับมาในลักษณะที่เป็นเคสแบบ RGB นะครับฝาข้างกระจกนะฮะพร้อมกับที่เก็บข้อมูลเป็น Storage แบบ NVMe PCIe Gen 4 นะครับความจุ1 เทราไบต์โดยหน้าตาของเจ้า G15CF ตัวนี้ด้านหน้านะฮะให้ดูกันแบบนี้ก็จะมีโลโก้นะครับ ROG เราดึงออกเลยแล้วก็ดึงไม่ออก <laughs> ดึงออกเลยก็แล้วกันนะครับ ส่วนด้านล่างนี่จ้าไฟแถบเส้น RGB แบบ Aura Sync สวยงามมากๆตรงนี้นี่เป็นแถบเส้นตรงนี้ที่สามารถปรับแต่งสีได้ มีสติกเกอร์นะครับเสริมแต่งความงามมาให้ด้วยเช่นกันนะครับ บริเวณด้านซ้ายมือของตัวเครื่องนะฮะก็จะเป็นโลหะแบบนี้ เจาะรูระบายความร้อนเอาไว้อยู่บ้างนะครับ ส่วนด้านข้างก็อย่างที่เห็นกันไปเมื่อสักครู่นะครับ จะเป็นตัวฮาร์ดแวร์อยู่ด้านในนะฮะเป็นพวก CPU Mainboard RAM ใส่อยู่ด้านในเป็นฝาข้างกระจก ซึ่งสามารถถอดอัปเกรดได้ ส่วนด้านบนนะเราพาไปดูกันเลย ด้านบนนะครับก็จะเป็นตัวพอร์ตนะฮะ USB ที่มีอยู่ด้านบน Audio Jack นะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือหูหิ้วนะครับซึ่งหูหิ้วตัวนี้มันสามารถทำให้เราพกพาไปไหนมาไหนได้ง่ายมากขึ้น แต่ใครจะเอา PC ไปไหนมาไหนแล้วมันก็ไม่ใช่ใช่ไหม เผื่อยกไปชั้นลงชั้นล่างอะไรแบบนี้ก็พอได้นะครับ ยกไปแบบขึ้นไปห้องนอนเอาไปห้องนั่งเล่นก็ว่ากันไปนะครับสเปคภาพรวมเราพูดไปแล้วนะเดี๋ยวเรามาดู ด้านในกันนะฮะ เราจะแกะเครื่องเลยก็แล้วกันเพื่อให้ดูลึกๆไปเลยว่า เอ๊ะสเปคคุ้มกับราคา แต่ Material จะสู้กับฝั่งของการประกอบเองได้หรือไม่นะครับ ตัวเครื่องตัวนี้นะครับ ราคาที่เขาเปิดตัวอยู่ที่ 74,000 ประมาณ 74,990 บาท แต่ขายตอนนี้นะครับ ราคาก็อยู่ประมาณช่วง 67,990 บาท ลดไปเยอะเหมือนกันนะฮะ ซึ่งราคาประกอบเองนะครับ ADBIG ก็ไปลองเช็คราคามาบ้างนะฮะ ราคาก็จะอยู่ในช่วงราวๆสัก 65,000 66,000 67,000 ใกล้ๆกัน พอๆกับเวลาที่เราจะประกอบเครื่องเองนะฮะ นี่ด้านในนะฮะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน ด้านในนะฮะด้านบนก็จะเป็นตัว cooling ของตัว CPU นะครับ ดูเหมือนจะใช้ลักษณะคล้ายๆกับตัว Stock Fan นะฮะของในฝั่งของ Intel เขาแต่จะไม่ใช่ Stock Fan ซะทีเดียวนะฮะ เป็นพัดลมแบบ OEM ที่ใส่เข้ามา ตัวแรมนะครับ ตัวแรมจะเป็น Hynix สีเขียวนะครับ PCB สีเขียว 2 แถวใส่อยู่ข้างใน ซึ่งก็จะอัปเกรดเพิ่มเติมได้นะครับ ใส่เป็น 64 GB bus 3,200 ได้นะครับ เป็น DDR4 นะ SSD นะครับ อยู่บริเวณด้านล่างของตัว Cooling ก็มีช่องสำหรับใส่ในฝั่งของ SSD ที่เป็น PCI Gen 4 ใส่ไปแล้วด้วยนะครับ ส่วนการ์ดจอนี่จะอยู่ตรงนี้สำหรับตัวการ์ดจอนะครับ เป็นซีรีส์ Dual ของทาง ASUS RTX 3070 Dual นั่นเองใส่อยู่นะครับ ไฟเลี้ยงนะฮะใส่มาแบบนี้เลยโฉงฉางมากๆ ฉูดฉาดสุดๆไปเลยนะฮะ ไฟเลี้ยงจาก power supply ที่เขาใช้ตรงนี้จะเป็น power supply 750 วัตต์ 80 พัทโกนะฮะถือว่าค่อนข้างมาตรฐานสูงนะสำหรับ power supply แล้วก็จะมีช่องเชื่อมต่อ PCIe นะครับสำหรับใส่ sound card capture card เพิ่มได้นะฮะเมนบอร์ดที่เขาใช้จะเป็น standard เดี๋ยวผมจะยกให้ดูนี่ standard เป็นไมโครนะครับคุณไม่ใช่ ATX นะฮะหมายความว่าเขาจะใส่การ์ดเพิ่มหรือว่า expansion slot เพิ่มได้ไม่มากได้แค่ช่องเดียวนะฮะก็เสียดายนิดนึงนะในส่วนนี้นะครับ แล้วก็จะมีในฝั่งของตัวการเชื่อมต่อพวก SATA Hard Disk อะไรต่างๆ ได้อยู่การเก็บสายก็ผมว่าธรรมดาทั่วไปนะครับ power supply ไม่ค่อยสวยอะ power supply จะมีสีเหลืองๆดำๆปกติ power supply ถ้าเป็นยุคสมัยใหม่แบบประกอบเองนะ จะใช้ power supply ที่เป็นเส้นบางๆนะครับสำหรับสายไฟเป็นสีดำหัวเชื่อมต่อเป็นสีดำมันก็จะดูสวยงามมากกว่า แล้วก็แผงแรมเองยังสวยสู้กับแรมที่ขายแยกในปัจจุบันไม่ได้เพราะเป็นสีเขียวนะครับ ในฝั่งของการระบายความร้อนนะครับ พัดลมด้านหน้าเท่าที่สังเกตดูไม่มีนะครับ มีพัดลมด้านหลัง 1 ตัวตรงนี้นี่พัดลมข้างหลังนะฮะตัวเดียวแล้วก็พัดลม CPU 1 ตัวการระบายความร้อนโดยมุมมองของผมน้อยไปหน่อยนะครับ แต่ก็เดี๋ยวต้องรอดูผล test กันว่า ถึงแม้มันจะมีไม่เยอะแต่ประสิทธิภาพออกมามันจะเป็นยังไงนะครับ นอกเหนือจากนี้นะฮะในเรื่องของพอร์ตเชื่อมต่อเอง เดี๋ยวเรามาดูกัน ด้านบนนะครับก็จะมีตัว USB Type A Type C อย่างละช่องนะฮะแล้วก็เป็น Audio Jack นะครับ ส่วนด้านหลังเองนะฮะก็จะมีเป็น USB 10 Gigabit นะครับนี่ 1 ช่อง 2 ช่อง 3 ช่อง 4 ช่องนะครับ เป็น 3.2 Gen 2 นะฮะ แล้วก็จะมีในฝั่งของ USB ที่เป็น 3.2 Gen 2คูณ2อีก 1 ช่องเป็นแบบ 20 กิกะบิตนะครับ แล้วก็ USB 5 กิกะบิตรวมกันนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ มี USB 2 ให้ด้วยที่เป็น USB Type A นะครับ Type C 1 Type A 7 นะฮะ มีตัว LAN นะครับที่เป็น 2.5G นะครับ Wi-Fi 6 พร้อม Bluetooth ในตัว Audio 7.1 นะครับ HDMI DisplayPort สำหรับต่อการ์ดจอ Integrated Graphic แต่ CPU ตัวนี้ไม่มีนะครับ มันเป็นพอร์ตของเมนบอร์ดนะ และด้านล่างก็จะมีเป็นช่องเชื่อมต่อการ์ดจอ ซึ่งก็จะเป็น HDMI แล้วก็ Display Port ตามมาตรฐานทั่วไปนั่นเองนะครับสำหรับใครที่สงสัยว่าเครื่องนี้ ถ้าแกะเครื่องแบบที่ ADBIG ทำแล้วประกันจะหมดหรือไม่ ไม่หมด แกะได้นะครับ แต่อย่าทำฮาร์ดแวร์เขาแตกหักเสียหายแล้วเวลาเคลมของที่จะเคลมนะครับของเดิมต้องอยู่ครบทุกชิ้นนะฮะนี่คือในเรื่องของสเปคภาพรวมนะครับการออกแบบการดีไซน์ต่างๆ ราคา 67,990 บาท เพื่อนๆคิดว่าแพงไหม หรือคุ้มราคา หรือเฉยๆ กลางๆ ลองมาคอมเมนต์กันได้ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการทดสอบกัน มาดูความร้อนมาดูอุณหภูมิการเล่นเกมกันว่าจะเดือดแค่ไหนตามไปดูกันต่อได้เลยครับ เป็นยังไงบ้างล่ะ ประสิทธิภาพของเจ้า ROG นะครับ G15CF ในมุมมองของผม ก็ถือว่าเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์สำเร็จรูปในสไตล์แบบ gaming ที่ทำได้ดีสมราคานะครับ อาจจะไม่ได้ดีที่สุดนะ เพราะมันจะมีบางอย่างที่เราเห็นแล้วก็ขัดใจนะครับ ยกตัวอย่างเช่น power supply นะครับที่อาจจะสายอาจจะไม่สวย การระบายความร้อนที่ดูจะน้อยไปหน่อย แต่ถ้าถามว่าในการใช้งานโดยปกติทั่วไปเพียงพอไหมผมว่าพอเหลือๆเลย เล่นเกมได้สบาย stream ได้สบายนะครับ แต่ถ้าถามว่าเครื่องนี้ควรปรับปรุงอะไรก็น่าจะต้องใส่ cooling ที่มันดีขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็เข้าใจเขาแหละว่าถ้าทาง ASUS ใส่ component ที่สูงขึ้น ราคาก็จะสูงขึ้นเป็นเงาตามตัว แต่ไม่ต้องห่วง ถ้าเพื่อนๆกลัวเรื่องของการระบายความร้อนดูจากลักษณะแล้ว เพื่อนๆสามารถที่จะอัปเกรด cooling เพิ่มเติมได้นะครับ เพราะขาล็อกก็จะเหมือนปกติทั่วไปนะครับ แน่นอนนะครับ นอกเหนือจากสิ่งที่เราพูดไปในข้อสังเกตเมื่อกี้ ข้อดีเขาพรึบพรับเลย ไม่ว่าจะเป็นสเปคที่คุ้มราคานะครับ ประกอบเองก็อาจจะได้ราคาที่ใกล้เคียงบวกลบกัน แต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะได้กลับมาคือหน้าตาด้วย หน้าตาเจ้าเคสตัวนี้ถือว่าดูดีทีเดียวออกแบบได้ค่อนข้างที่จะ perfect นะครับ รวมไปถึงเรื่องของคุณภาพของฮาร์ดแวร์นะครับ เช่นตัวเมนบอร์ดที่ใช้ B660 นะครับ ตัว power supply ที่ใช้เป็น 80 พัทโกแบบนี้เป็นต้น รวมไปถึงพอร์ตเชื่อมต่อที่มากันอย่างครบครัน และประกันที่สามารถมาซ่อมเครื่องถึงบ้านได้ในระยะเวลา 3 ปี แน่นอนถ้าคุณซื้อคอมพิวเตอร์ในรูปแบบประกอบเอง คุณต้องเอาไปเคลมที่ร้านเคลมที่ศูนย์ แต่ตัวนี้โทรปุ๊บเขามาซ่อมที่บ้านให้เลย ก็เป็นข้อได้เปรียบของเขาสำหรับคนที่ไม่อยากจะยุ่งยากนั่นเองก็ได้ว่าเป็น choice หรือเป็นทางเลือกที่ดีทางหนึ่งนะสำหรับคนที่มองหาคอมพิวเตอร์ระดับกลางค่อนไปทาง high-end ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีในระดับหนึ่งสำหรับ ROG G15 CF เครื่องนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของราคาวางจำหน่ายอย่างที่บิ๊กแจ้งไป 67,990 บาท ราคากำลังน่ารักเลยทีเดียวนะครับ ไปหาซื้อกันได้นะ จากทางช่องทางวางจำหน่ายต่างๆของทาง ASUS นะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าตัวแทนจำหน่ายชั้นนำทั่วประเทศไทยหรือทางออนไลน์นะครับ ยกตัวอย่างเช่น Shopee ของทาง ASUS Official เป็นต้น มีลิงก์อยู่ด้านล่างไปลองจิ้มดูกันได้นะครับ ใครที่สนใจอย่าเพิ่งเชื่อผมก็ได้ไปลองสัมผัสตัวจริงดูก่อนชอบไม่ชอบค่อยตัดสินใจดูหน้างานกันอีกทีหนึ่งแต่โดยส่วนตัวผมชอบนะ ถ้ามีงบประมาณช่วง 6-7 หมื่นตัวนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจเลย วันนี้ก็ต้องขอบคุณ ROG นะครับที่เอื้อเฟื้อคอมพิวเตอร์เครื่องนี้มาให้ได้ลองกันนะครับอ๋อลืมบอกไปเจ้านี่แขวนหูฟังได้ด้วยนะ ตรงนี้นะฮะหูฟังเอามาแขวนได้พับเก็บได้ไฟ RGB ปรับแต่งได้ผ่านซอฟต์แวร์ในส่วนของ Armoury Crate ได้ด้วยนะครับ วันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ